หนังสือเรื่องคือเมฆสีขาว ทางก้าวเก่าแก่ วรรณกรรมพุทธประวัติในทัศนะใหม่ ประพันธ์โดย Thich Nhat Hanh
บทที่เจ็ดสิบ นกคุ่มกับพญาเหยี่ยว ตอนที่สาม บ่ายวันหนึ่ง ขณะที่พระสวัสตินั่งอยู่ภายนอกกุฏิ ณ วัดเชตวนาราม พระพุทธองค์ทรงเล่าเรื่องหนึ่งแก่เหล่าพระภิกษุหนุ่ม เพื่อเตือนให้เหล่าสาวกเพียรเฝ้าดูและควบคุมอายตนะทั้งหกไว้ให้ได้ โดยไม่ปล่อยให้ตนเองจมหายไปในความหลงลืม พระบรมศาสดาทรงเล่าว่า การครั้งหนึ่ง มีพญาเหยี่ยวตัวหนึ่ง บินโฉบลงมา จับนกคุ่มหนุ่มไว้ในกรงเล็บของมัน ขณะที่พญาเหยี่ยวโผบินขึ้นสู่เวหา ฝ่ายเจ้านกคุ่มเริ่มร้องไห้คร่ำครวญ เขาตำหนิโทษตนเองที่ท่องเที่ยวหากินไปไกลจากแหล่งที่พ่อแม่กำชับไว้ ถ้าเพียงแต่ฉันเชื่อฟังพ่อแม่ ฉันก็คงไม่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายเช่นนี้ พญาเหยี่ยวจึงถามว่า แล้วพ่อแม่เจ้าบอกให้เจ้าหากินอยู่ที่ไหนเล่า เจ้าตัวจ้อย ฝ่ายนกคุ่มได้ทีก็ตอบว่า พ่อแม่สั่งให้ฉันหากินอยู่ตามท้องนา ที่เพิ่งไถคราดใหม่ๆ นกคุ่มรู้สึกประหลาดใจที่พญาเหยี่ยวกล่าวขึ้นว่า ข้าสามารถจับนกคุ่มตัวใด เมื่อไหร่ก็ได้ที่ข้าต้องการ ข้าจะปล่อยเจ้ากลับลงไปในท้องนา และไว้ชีวิตเจ้าต่ออีกหนึ่งชั่วโมง จากนั้นข้าจะค้นหาตัวเจ้า ภายในหนึ่งชั่วโมง ข้าจะจับเจ้าให้ได้ หักคอเล็กๆของเจ้าเสีย แล้วเขมือบเจ้าในทันที จากนั้นพญาเหยี่ยวก็โฉบลงสู่พื้น และปล่อยนกคุ่มลงสู่ท้องนา ที่เพิ่งไถคลาดใหม่ๆ โดยไม่คาดคิด เจ้านกคุ่มน้อยปีนขึ้นไปบนยอดของก้อนดินที่ไถขึ้นมาใหม่ๆ แล้วเริ่มยั่วแหย่พญาเหยี่ยว เฮ้ พญาเหยี่ยว จะรั้งรอเวลาตั้งชั่วโมงทำไม เหตุใดจึงไม่โฉบบินลงมาไล่จับฉันเสียบัดนี้เล่า ด้วยความโกรธจัด พญาเหยี่ยวลู่ปีกขึ้น ถลาโฉบลงมาด้วยความเร็วเต็มที่ ฝ่ายนกคุ่มก็รีบมุดเข้าไปหลบในซอกหลืบของดินรอยไถ พญาเหยี่ยวจึงโฉบจับนกคุ่มไม่ได้ แล้วพุ่งเข้าชนพื้นดินเต็มแรง ทำให้โครงกระดูกทรวงอกของมัน แหลกเหลวขาดใจตายทันที ดูกรภิกษุทั้งหลาย ท่านจะต้องดำรงมั่นอยู่ในสติตลอดเวลา และควบคุมอายตนะทั้งหกอย่างเคร่งครัด เมื่อไหร่ท่านละทิ้งสติ ท่านจะถลำเข้าสู่อาณาจักรแห่งมาร ซึ่งจะนำภัยพิบัติมาสู่ท่านอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ พระสวัสติ ได้รับการสนับสนุนเอื้ออาทร จากกลุ่มพระภิกษุรุ่นหนุ่มผู้ปราดเปรื่อง มีน้ำใสใจจริง วันหนึ่ง พระสวัสติพร้อมด้วยพระภิกษุอีกหลายรูป ได้รับนิมนต์ไปยังคฤหาสน์ของอุบาสกคนหนึ่ง นามว่าจิตตะ ผู้อาศัยอยู่ในหมู่บ้านมัชฌิกะสันทาคาม การได้รับนิมนต์ออกไปนอกอารามคราวนี้เอง ที่พระสวัสติได้เรียนรู้ว่า มีพระภิกษุหนุ่มรูปหนึ่งในกลุ่มนี้ มีสติปัญญาสามารถเพียงใด